ครับวันนี้เพิ่มอีกเป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับ เป็นหนูนา
ครับผม
เราจะขุดเลย
อันนี้เรา
นี่เพิ่งเพิ่งย้ายมาครับรูหนู
พยายามขุดไปเลย
ครับ
ย้ายมา
รู้ใหม่ๆเลย
ดูใหม่ๆสดๆเลยครับ
ครับหลังจากกินปลาแล้วเรามาลองมาดูหนูนากัน
อยู่ตรงนี้นะ
วันนี้
โอ้
จะได้ตัวหรือเปล่าวันนี้
ไปตัวเลย
ครับมีนายพราน
ค่อยว่ากัน
อันนี้เป็นสัตว์ อันนี้เป็นสัตว์บกใช่ไหม
สัตว์บกครับสัตว์บก
อ่าไอ้นี่ไอ้
ถ้าลงน้ำก็สัตว์น้ำ
เสื้อ
ลองมันมุดน้ำก็เปลี่ยนสาน้ำเนี่ย
เสื้อไอ้เสื้อสีส้มนี่เป็นปกติหากินที่น้ำนะครับปกปกตินี่ตกปลา
ปกติเขาอยู่อะไรนะ
อ่า วันนี้
Thailand Fishing
อยู่สโมสร Thailand Fishing ครับ
อ๋อเนี่ยครับ น้องใหม่
วันนี้มาหากินหนูนา
น้องใหม่เรา
น้องจอก
น้องจอก
ไม่น่าจะพลาดนะครับรูนี้ไม่น่าจะพลาด
ไอ้โน่มึงเอามีดไปให้นะทักไปให้นะทักโจ้ฝั่งนู้น ไหนแล้วมีด
ตามเถอะ
ว่าแกไม่โจ้หรอ มอรอง
มองเสียงมันชน
อาเท็กซัสมันลงเลยไหมเหรอ
อ่าได้เด็กป่าดีแน่นอนด้วยเนี่ย
จักเป็นไรเห็นเห็นผา
ได้ก่อน โอ้ยอย่าว่าเลยได้ก่อน
ลุงนี้พูดดีมีเหตุผล
ครับเสียงเสียงเสียงบอกแม่ครัวตำพริกไปรอ
โอ้ยได้ก่อน
ได้เลย
รออยู่นู่นก่อนน้องงัวแล้วเนาะ
โอ้ยรอดูมีอีกเมนูนึง
เนี่ย นี่
น้องงัวรอแล้วน้องงัว
น้องวัว
นี่กินเบียร์ไปก่อนครับเดี๋ยวกับแก้มตาม
ตอนนี้รอ
ครับโอเคได้ครับ
นั่นก็ต้องออกบนนู้นเลยครับ
อันนี้ ลองดูบน แต่ตรงนี้รู้ใหม่ใช่ไหม
รู้ไหมรู้ไหม
มันต้องถึงกันเหมือน
แม่ถามคนเก่าคนแก่นี่อย่างลุงนิดนี่
ใช่ไหมลุงเนี้ย ลุงเนี้ย
อ๋อ
ไอ้อันนี้รู้อันนั้นมันเก่ามันใช่ไหม
ไหนครับหนู
นี่นี่ครับเนี่ยนี่นี่
แต่ที่ว่ารู้ก็แถวเนี่ย
ตัวไหนดูเป็นหนู
แต่ว่าอันนี้รู้ใหม่ไอ้รู้บนนู้นรู้ดำ
นี่รูนี่นี่รูครับ
อุดเหมือนแหละ
นี่
ได้
นี่อยู่บริเวณนี้
ยกหน่อยยกหน่อยยกหน่อย
นี่เห็นไหมครับเห็นไหม
โอ้ยโอ้ยอันไปเรื่อยนะ
เห็นไหมนี่ครับนี่ครับมันเพิ่งเปิดนะครับ
โอ้นี่ เดี๋ยวว่าอยู่เดี๋ยวมันปิดเนาะ
นี่นะครับ อ่า มันมันเพิ่งปิดปากเนี่ยเห็นไหม
เอออุดหู เก่าๆนั่นไว้ให้ดี
โอ้โหรูเบอเริ่มครับ
สวย
เรามาลุ้น
ไม่เหลี่ยมก็ลามครับ
เรามาลุ้นเรามาลุ้นกันครับ
วางงูเหลี่ยมแล้ววะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวอุดก่อนนะครับเดี๋ยว
อุดไปเลยมึงอะอุดทุกปล่องเลยปากรูนี่มันไม่ออกหรอก
ปากนู้นไม่ออกเนี่ย
มันจะออกปล่องเลย ปากรูไม่ออกหรอก
ลำบากกันหน่อยครับกว่าจะได้
เอาครับหนึ่งสอง
เนี่ยครับบอกว่า
เออเดี๋ยว ปากเนี่ย ยางรั่ว โอ้
เอาหนึ่งสอง
เดี๋ยวยางรั่ว เรียบร้อยไปแล้ว
เฮ้ย เราแม่
เกาแถว เกาแถวไหนหรือรั่ว
แดงครับหนามแดงคืออุปสรรคของเรานะครับ หนามแดงครับ
นี่ครับเลือด
โดนแล้วครับกว่าจะได้มาไม่ใช่ของง่ายๆนะครั้บ
โอ
วิถีวิถีชาวบ้าน
หนึ่งไลค์ หนึ่งไลค์หนึ่งวิถี
การถ่ายทำ ถ่ายทำวันนี้ลำบากมาก
โอ้ยฟันอันนู้นดันเลยนะอันนู้นอันนู้นฟันอันนู้น
หมดไปหลายขวดมา เอาแล้ว
เออนั่นแหละเออ
นี่นานแล้วสวยนั่นแหละนานแล้ว
อันนี้หลุดมาแล้วกันเลย
สวยอ๋อที่นี่ อ๋อโม
ขุดมาเลยเราเราขุดไปเลยจะไปทางไหนลงดักแล้วค่อยตอก
เนี่ย
เออ
เนี่ยเนาะ
ไหนจบเหรอ
ขุดดูมันลงไปดักแล้วค่อยตอกเลยทีนี้ ขอฉันลัดมันทั้งของมึง
นะ รู้เนี่ยนะ ไม่ถ้าไปตายเสื้อแดงเมื่อนี่อายนะ อยู่คนเดียวป๊อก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 เลย ป๊อกไผ่
ใหม่จริงเลยเป็นไงเนี่ย
เอาเลยโถเลย
ไม่ดีครับ
โม่เบิก
ไม่เลยแหละเนี่ยรู้เนี่ยได้แน่นอน
โม่
ได้ลงมือโม่
ยาวนาน เป็นการขุดที่ยาวนานมาก เนี่ย พระเอกของเรามา
ทำเหลือโพดเลย
อืม